สวัสดีครับ วันนี้จะมายามจั่นนะครับผม จั่นที่เราใส่ไว้ครับผม อันแรกครับ ไม่มีอะไรครับผม มาดูอันที่สองกันนะครับ มาลุ้นกัน อันนี้ก็ไม่ลงนะครับผม ฝาไม่ลงแสดงว่าไม่มีปลาเข้านะครับ อ้าว อันนี้มีลุ้นครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันนะครับผม ดูนะครับ ว่าจะเป็นหอยหรือจะเป็นซัคเกอร์หรือจะเป็นปลาอะไรนะครับผม อันนี้ฝาดีดนะครับผม ฝาดีดลงเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าปลาหรือหอยหรืออะไรนะครับผม มีบ่เนาะ ผมว่าบ่มีดอก <laughs> ลุ้นนะครับ น่าจะเป็นหอยนะครับ เอาไหนล่ะ ไม่มีอะไร เอา มีปลาช่อนเฉยครับผม โอ้โห ไซส์กำลังสวยเลยครับ มาได้ไง หมานหมานครับวันนี้ ไป ตัวกำลังแกงเลยครับ ช่อนริมคลอง ดำปื๋อ อื้อหือ มันหมานแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูเมนูว่าเราจะทำอะไรกินกันนะครับ ช่อนธรรมชาติตัวดำปื๋อ โอ้ วันนี้หมานนะครับผม นี่ช่อนริมคลองธรรมชาตินะครับ นี่จะเป็นคลองเปรมประชากรครับผม หมานหมาน วันนี้ก็ตัวเดียวกินเย็นนี้พอดีครับ ขอบคุณครับ